สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การเงินโลกนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันนะถึงเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจการเงินในสหภาพยุโรปนะครับนะซึ่งผมก็มองเห็นว่าสหภาพยุโรปเนี่ยนะครับก็มีสภาพนะครับที่ไม่ค่อยแตกต่างมากนักนะครับกับทางสหรัฐนะครับ เงินเฟ้อในเยอรมันนะครับก็พุ่งสูงสุดนะในรอบค่อนศตวรรษนะครับนะเราจะมาดูเนื้อหากันนะครับ เริ่มแรกนะครับเราต้องทราบก่อนนะครับว่าในวันที่ 9 กันยายน 64เนี่ยนะครับนะจะมีการประชุมนะของ ธนาคารกลางยุโรปนะครับหรือว่า ECB นะว่าจะประกาศการทำ taper นะหรือเปล่านะซึ่งบรรดากูรูนักวิเคราะห์ นะนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็มองดูว่าทางธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB เนี่ยนะน่าจะนะประกาศการทำ taper นะไม่ใช่เดือนนี้นะไม่ใช่กันยายนนี้นะครับ น่าจะเป็นเดือนธันวาคมนะที่จะถึงนี้ซะมากกว่านะครับ โดยที่เนื้อหานะครับนะผมจะดึงนะจุดเด่นนะประเด็นสำคัญมาแล้วกันนะครับว่าการประชุมนะของ ECB เนี่ยนะในวันที่ 9 กันยายน 64 เนี่ยนะครับนะแต่ว่าบรรดานักวิเคราะห์นะครับต่างชาติเนี่ยนะครับเขาคิดว่า ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยนะหรือ ECB นะเขาจะรอนะอาจจะรออาจจะคอยเพิ่มสัก ระยะเวลาหนึ่งอาจจะเป็น 2-3 เดือนนะครับก่อนที่จะมีการประกาศอะไรนะที่พวกเขาจะดำเนินการนะที่เกี่ยวข้องกับมาตรการต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับโควิด นอกเหนือไปจากนะครับที่มีการนะพยากรณ์นะในตารางเวลานะฮะ โดยคุณเชียร่านะครับ แซงกาเลลี่นะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์นะชาวยุโรป ประจำ โนมูระนะครับก็ได้กล่าวว่าทางธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB เนี่ย รวมถึงมีความต้องการนะที่จะมองเห็นอะไร นะที่จะเกิดขึ้นกับการแพร่ระบาดของโรคนะในหลายเดือนนะที่กำลังจะมานะสถานการณ์เศรษฐกิจนะในยูโรโซนนะกำลังได้รับประโยชน์นะจากอัตราการรับวัคซีนนะในระดับที่สูง และความระมัดระวังนะที่รอบคอบนะครับโดยรวมนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงนะการยกเลิกนะระเบียบข้อบังคับนะของโควิดทั้งหมดนั่นเองอันนี้คือข้อมูลที่เห็นภาพนะครับก็แบบว่าวันที่ 9 กันยายนเนี่ยนะกูรูนักวิเคราะห์ต่างชาติก็คาดการณ์ว่า ECB ธนาคารกลางนะยุโรปเนี่ยคงยังนะ ไม่ทำ taper นะคงยังไม่ลด QE นะก็คงดูสถานการณ์อีกสัก 2-3 เดือนนะครับ อีกข่าวประเด็นหนึ่งก็คือเงินเฟ้อเยอรมันเนี่ยกระโดดไปที่ระดับสูงสุดนะของมันนะในช่วงค่อนศตวรรษนะครับคือในรอบ 25 ปีนั่นเอง โดยบรรดานักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ว่าราคาต่างๆนะของผู้บริโภคในเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปก็คือเยอรมันเนี่ยนะครับ ที่จะยังคงสูงต่อเนื่องต่อไปในหลายเดือนที่กำลังจะมา ประกอบด้วยบางท่านนะครับที่คาดการณ์ทิศทางอัตราเงินเฟ้อต่างๆเนี่ยอาจสามารถที่จะไปแตะถึง 5% เลยนะ โดยเงินเฟ้อในเยอรมันนะครับยังคงสูงต่อเนื่องนะในเดือนสิงหาคม นะที่ประกอบด้วยการประกาศนะครับนะของสำนักงานสถิติรัฐแห่งชาตินะครับในวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม 64 โดยมีการประกาศว่านะครับในบรรดาราคาต่างๆเนี่ยนะได้สูงขึ้น 3.9% นะเมื่อวัดเป็นปีต่อปี ตามการคำนวณนะเบื้องต้นก่อนหน้านี้นะ มันเป็นเงินเฟ้อที่สูงที่สุดนะที่ประเทศนี้นะมีการบันทึกไว้เกินกว่าค่อนศตวรรษนะคือเกินกว่า 25 ปีนั่นเอง ช่วงเวลาสุดท้ายที่แล้วนะที่เงินเฟ้อรายปีเนี่ยนะสูงเกินกว่าตัวเลขนี้ ก็คือในช่วงเดือนธันวาคมนะปี 1993 นะครับนั่นคือ 28 ปีที่แล้วนะเมื่อมันอยู่ที่ 4.3% บรรดาราคาผู้บริโภคต่างๆในเศรษฐกิจนะที่ใหญ่ที่สุดของยุโรปนะได้เพิ่มสูงขึ้นนานนับหลายเดือน มันสูงขึ้นนะมัน มีพลังที่ขับเคลื่อนนะครับมาจากราคาของพลังงานและอาหารที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่นะมีการถอนออกนะของการลดลงชั่วคราวนะในเรื่องของภาษีแวต ซึ่งถูกตั้งเป้าหมายนะไปที่การช่วยเหลือนะบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในปีที่แล้วนะฮะโดยการยกระดับนะการบริโภคภายในประเทศ การลดลงนะในภาษีแวตเนี่ยนะครับนะเริ่มมีผลตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนะถึง 31 ธันวาคมปี 2020 นะฮะ บรรดานักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์ราคาต่างๆของผู้บริโภคจะยังคงต่อเนื่องที่จะเพิ่มสูงขึ้นต่อไปในหลายเดือนที่กำลังจะมาที่ประกอบด้วยบางส่วนนะที่เห็นทิศทางอัตราเงินเฟ้อเนี่ยสูงไปถึง 5% แต่พวกเขาก็มองมันว่าเป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวนะ การเพิ่มนะสูงขึ้นในขณะนี้นะดูเหมือนจะยังคงเป็นชั่วคราวนะคริสเตียนโฟกนะครับหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ประจำที่ ผู้ให้การกู้ยืมนะสาธารณะนะครับ KfW กล่าวกับผู้สื่อข่าวนะฮะ การคืนกลับไปสู่เงินเฟ้อภายใต้เป้าหมาย 2% ของธนาคารกลางยุโรป ECB เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเช่นนั้นนะเธอกล่าว แต่เตือนว่าการขาดแคลนของส่วนประกอบหลักที่สำคัญอย่างเช่นชิปคอมพิวเตอร์นะอาจจะสามารถมีผลกระทบต่อกระเป๋าตังค์นะของผู้บริโภคได้ในขณะที่บรรดาบริษัทต่างๆดูเหมือนว่าจะผ่านบรรดาต้นทุนต่างๆที่สูงขึ้นไปเนี่ยไปสู่ผู้บริโภคอย่างน้อยที่สุดนะฮะบางส่วน มันกำลังจะเป็นเพียงแค่ชั่วคราวจริงหรือนะฮะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นกำลังหมายถึงการเพิ่มสูงขึ้นของราคาต่างๆนะทั่วทั้งเศรษฐกิจทำให้กำลังซื้อของบรรดาผู้บริโภคอ่อนแอลงหรือกล่าวได้อีกอย่างว่านะเงินในกระเป๋าของคุณเนี่ย นะจะซื้อของได้น้อยลงนั่นเอง ในกรณีของเงินเฟ้อมโหฬารราคาต่างๆนะสูงขึ้น 50% หรือมากกว่าต่อเดือนในทศวรรษ 1920 เงินเฟ้อมโหฬารอย่างสุดขั้วในเยอรมันนะได้ทำลายล้างเศรษฐกิจนั้นและเป็นเชื้อไฟให้เกิดการ ไร้เสถียรภาพทางการเมืองซึ่งดำเนินไปสู่การปกครองของนาซี แต่บรรดานายธนาคารกลางต่างๆก็กล่าวว่าการเพิ่มสูงขึ้นในขณะนี้ของราคาต่างๆเนี่ยเป็นแค่ผลกระทบชั่วคราวนะของการทำลายล้างทางเศรษฐกิจที่เกิดจากสภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขทั่วโลกจากโคโรนาไวรัส ห่วงโซ่อุปทานนะถูกทำลายโดยการล่มสลายลงครั้งแรกของอุปสงค์และถัดมามันก็ย้อนกลับคืนอย่างรวดเร็วทำให้บรรดาราคาต่างๆแกว่งตัว พวกเขาแย้งว่าบรรดาปัจจัยต่างๆที่กำลังผลักดันราคาต่างๆให้สูงขึ้นจะหายไปเมื่อเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ปกติบรรดาธุรกิจต่างๆนะที่ถูกการกระทบจากการแพร่ระบาดโรคฟื้นคืนสู่กำลังการผลิตอย่างเต็มที่สมบูรณ์ และนะประเด็นต่างๆทางด้านห่วงโซ่อุปทานได้ถูกแก้ไข แต่ท่านอื่นๆนะฮะคงมีความสงสัยนะพวกเขาเตือนว่าเงินเฟ้อที่สูงอาจจะสามารถลากยาวนานไปกว่าที่บรรดานายธนาคารกลางต่างๆคิดอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมนะประมวลภาพมาให้เห็นแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์ของ สหภาพยุโรปเองเนี่ยก็มีสภาพที่ไม่ค่อยแตกต่างมากนักนะครับกับทางสหรัฐนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเศรษฐกิจนะที่มันฟื้นคืนได้เนี่ยก็มาจากการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินก็คือมาจาก QE นั่นเองนะเพราะฉะนั้น ก็มีลักษณะไม่แตกต่างกันนะตลาดทุนตลาดหุ้นนะเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ยก็มาจากเรื่องของ นโยบายทางการเงินนะครับ monetary policy และนโยบายทางการคลังนะครับ fiscal policy ที่ได้มาจากนะการสร้างหนี้สินและพิมพ์เงินนะเข้าไปอุ้มเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ แล้วเงินเฟ้อในเยอรมันนะครับก็พุ่งสูงสุดในรอบค่อนศตวรรษนะคือในรอบ 28 ปีนั่นเองนะ ซึ่ง ที่เคยเกิดขึ้นหลังสุดเนี่ยก็คือ 4.3% ในปี 1993 นะทุกวันนี้ไป 3.9% และนักเศรษฐศาสตร์เราคาดการณ์ว่าจะสูงไปถึงนะประมาณ 5% ได้นะซึ่งเป็นตัวเลขที่ ค่อนข้างอันตรายนะครับนะ 5% นี่ก็จะทำให้กำลังซื้อนะในกระเป๋าเงินนะลดค่าลงนั่นเอง ซึ่งนะคำถามก็เหมือนในสหรัฐนะครับก็ถกเถียงกันว่ามันเป็นเงินเฟ้อชั่วคราวหรือเปล่าซึ่งบรรดานายธนาคารกลางก็บอกว่ามันเป็นชั่วคราวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันก็หายไปนะครับ แต่เราก็เห็นตัวอย่างในสหรัฐแล้วนะว่าเงินเฟ้อที่มาเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะฮะนะมันเป็นลักษณะชั่วคราวที่ยาวนานกว่าที่คาดการณ์ซึ่งกำลังสร้างปัญหาให้ธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ในขณะนี้ว่าจะทำ taper ในเดือนกันยายนนี้หรือเปล่าถ้าไม่ทำเนี่ยรอเดือนหน้าทันไหมนะแล้วมีการประชุม FOMC ครั้งในเดือน พฤศจิกายนจะทันหรือเปล่ามันมีโอกาสสูงนะครับที่สหรัฐเนี่ยจะทำ taper นะครับในเดือนกันยายนนี้และ ECB อาจจะ follow นะฮะตามนะในเดือนหรือ2เดือนถัดไปนั่นก็คือบรรดานักวิเคราะห์จึงพากันคาดการณ์ว่านะ ECB อาจจะทำ taper นะในช่วงปลายปีนะอาจจะเดือนธันวาคมนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์โลกเนี่ยนะมันมีความเปราะบางอยู่นะการฟื้นตัวเนี่ยนะต้องบอกว่าภายใต้ระบบเศรษฐกิจการเงินก่อนโควิด -19 มันมีความอ่อนแออยู่แล้วนะจากโครงสร้างของ หนี้สินในปริมาณสูงและแกปช่องว่างนะครับซึ่งเยอรมันเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งใน G7 นะครับที่ก็มีแกปนะช่องว่างนะอยู่พอสมควรซึ่งบรรดากูรูนักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับอย่างคุณนูเรียโรบินีก็บอกแล้วว่านะปัญหา นะของเงินเฟ้อเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากแกปช่องว่างตรงนี้ซึ่งเป็นปัญหาระยะกลางเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามองเห็นก็คือเงินเฟ้อนี้อาจจะไม่ใช่ชั่วคราวไม่ใช่ระยะสั้นนะครับเป็นปัญหาระยะกลางและใช้ระยะเวลาแก้ไขที่ค่อนข้างยาวนานนะครับนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ต้องติดตามดูกันต่อไปนะว่าสหรัฐนะจะนำร่องนะการทำ taper ก่อนแล้วตามมาด้วย ECB หรือไม่แล้วผลที่ตามมาคืออะไรจะเกิด Market Crash หรือไม่อย่างไรนะครับในปี 64 อาจจะล้นไปในปี 65 นะครับก็ขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนใครเชื่อนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามนะครับและศูนย์ช่องอาจารย์เสกเสมอมานะครับก็จับตาดูให้ดีนะครับ9 กันยาอะไรจะเกิดขึ้น นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ